สวัสดีครับเพื่อนๆ เช้านี้ก็มาแกงอยู่ป่านี่ละ แต่ก็บ่คือดอก มาเลาะป่า มาให้อาหารยุง ยุงบางป่าเพิ่นก็นิสัยดีดี บางป่าเพิ่นก็นิสัยบ่ดี ยุงบางป่าเพิ่นมีสัมมาคารวะนะยุงนะ เพิ่นก็สิมีการขอก่อนแน่ๆๆๆ เพิ่นจั่งกินเฮานะ บางป่าเพิ่นก็บ่มีสัมมาคารวะแล้ว กินโลด แทงจุบแทงจุบเลย พายายมา พายายปู่มาเลาะป่าแต่เดิก แต่ว่าคันแกงพุ้นละ อาศัยว่ามาแกงอยู่ป่านะ บ่เห็นดอกเห็ด พามาชมวิว ชมธรรมชาติป่า ทุ่งนาก็มีป่าปาย ส่วนมากก็สิเป็นป่าไม้ล่ะ หลาย พาพี่ๆ น้องๆ มาเบิ่งต้นไม้ ป่าไม้ ป่าหญ้า ก็มาหาเห็ด บ่มีเห็ดเนาะ ก็บ่มีฮังนกกระจาบ เมื่อกี้ต้นนี้ฮังนกกระจาบหลายๆ เดี๋ยวนี้ เดี๋ยวนี้มีแต่แตนลาม หลายโพด แตนลามหลาย นกกระจาบมันเลยบ่อยู่ เต็มต้นก็ว่าได้ ฮังนกกระจาบ ฮังเก่าเพิ่น พี่น้องเบิ่งแตนลามไหม เต็มต้นเลย มีอยู่ซุหม่องอยู่ดอก สังเกตง่าย คันมีฮังนกกระจาบหม่องใดนะ แตนลามสิอยู่หม่องนั้นเลยนะ ฮังเพิ่นฮ้างมันตกลงก็มีแตนลาม